เออ ทีมใครเป็นทีมใครวะ
ไปแล้วนะ
งงชิบเป่งเลย เออ
สวัสดีครับผมณัฐอิยศง่านะครับเข้ามาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ ในรอบนี้นะฮะกับ เพจของมหาชัยออฟโรดครับเดือดจริงๆนะท่านผู้ชมครับเดือดจริงๆ ก็ฝากติดตามในเพจด้วยนะเดือดจริงๆครับสำหรับมหาชัยออฟโรด กับรายการ King of Winch นอน ปีนี้เราวิ่งกันแบบเห็นชัดๆกันไปเลยนะอยู่ลายด้านนอกเมื่อรอบเช้านี่ โอ บี ตั้งกล้องไม่ทันครับสตาร์ทตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาหก หกสี่ศูนย์เริ่มสตาร์ทกันแล้วครับหกโมงครึ่งหกโมงสี่สิบคันแรกออกวิ่งกันแล้ว คันแรกเปิดไปนี่คว่ำกันทีละกากันโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับช่วงมืดๆ เพราะว่า ในส่วนของ เอ่อทาง ทีมถ่ายทอดสดเนี่ยพอฟ้ามันมืดจัดๆก็เราก็ปรับแสงไม่ได้ก็ต้องใช้ในช่วงของแสงเข้ามาช่วยเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ต้องกลัวครับวันนี้ยืนยาวยันจบเกมอีกหนึ่ง เอส เอส ยังมีแข่งหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สี่ถึงห้าโมงเย็นนะฮะยิงยาวกันไปครับยิงยาวๆกันไป ก็ขอขอบคุณครับผู้ให้การสนับสนุนก่อนเลยในช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับ เคออโต้ครับใช่ป่าวะ เคออโต้นะครับแล้วก็ท็อปวินไทยแลนด์ บี อาร์ ซี คัทครับ รวมไปถึงเลฟเทคด้วยนะครับ เอ็กโบ เอ็น พี วี ครับ เอ ดี เอ็ม โชคพอยต์ บี เอฟ กูริปแล้วก็ ไลฟ์ฟ็อก สี่คูณสี่ไหนวะ อ๋อเบลเล่ครับ สี่คูณสี่ เอ ดี เอส ครับรอเบลเล่ครับและรวมไปถึงเอ่อ อะไรครูอะไรวะครูฟิกใช่ไหม ให้กูมาเยอะเลยกูจำแบรนด์ไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ครูฟิกด้วยนะครับก็และหลายหลายๆ ตัวโฆษณาที่ขึ้นในจอของเราด้วยนะเราขึ้นขอบคุณอยู่ในจอของเราแล้วนะครับต้องขอขอบคุณ ในส่วนของการให้การสนับสนุนโดยเฉพาะ เอ็น พี วี นะครับมอบรางวัลพิเศษรางวัลใหญ่มาให้เลยสำหรับ เอ็น พี วี นะครับต้องขอขอบคุณนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้า เอ็น พี วี นะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ตอนนี้สนามเดือดสุดๆนะท่านผู้ชมครับนะภาพที่จับอยู่ในท่านจอของท่านผู้ชมนี่ตอนนี้ถือว่าเดือดสุดๆแล้ว เดือดสุดๆแล้วครับ ด้านในตุงนะก็บอกด้านในตุงครับ เอานะครับ ออกสตาร์ทมานะฮะสำหรับสอสมุย แล้วแต่นะครับจะเดินหน้าถอยหลังเกมเขาอ่านเกมกันได้หมดนะฮะพอขึ้นหน้าผาตรงนี้นี่ถ้าเดินหน้าเข้ามานี่คว่ำครับ แล้วแต่แต่ถึงป้ายเมื่อไหร่จะต้องกลับรถเพื่อจะเอาหน้าเข้าป้ายเราไม่อนุญาตถอยหลังเข้าป้ายนะครับ รายการอื่นอาจจะถอยหลังเข้าป้ายได้แต่รายการผมถอยหลังไม่ได้ฮะป้ายคือต้องเอาด้านหน้าเข้าเท่านั้น เพราะรถแข่งส่วนใหญ่จะไม่มีกล้องหลัง มาแล้วครับสอสมุยครับ คนนี้ ผู้ใหญ่นาฏครับ ผู้ใหญ่นาฏขับกับลุงหมุยฮะลุงหมุยนำหน้าผู้ใหญ่นาฏตามหลัง เอาละครับภาพจับมาที่ลุงหมุยครับ คนที่อายุเยอะที่สุดในวงการออฟโรดแล้วก็ยังแข่งขันก่อนอยู่นะฮะ มาแล้วครับสัตว์เกาะเข้ามาสอสมุยครับ ตรงนี้เหลี่ยมนี้บิดนะเพื่อจะหาทางด่วน กับทาง ภูทรทางชนบทมันมีสองทางให้เลือกนะ ป๋าหมุยกำลังจะขึ้นทางด่วนจะขอทายไปทางด่วนนะแต่ต้องตั้งลำเยอะนิดนึง รถต้องสวยรถต้องไม่ช้ำสไตล์ของสอสมุย ย่องย่องมา วิ่งจบตำแหน่งเท่าไหร่ช่างมันแต่วิ่งจบรถต้องสวย ตรงนี้นี่มีต้นไม้ใหญ่ขวางหน้าอยู่นะ ถ้ากระแทกเอาหลังก็ขวางหน้าก็ขวางแตะไปแตะมาแล้วตรงนี้ หลุดมาแล้วครับเพื่อจะเข้าหาทางด่วนตรงนี้คือทางด่วนนะมาง่ายสุด มาง่ายสุดครับทางด่วนตรงนี้มาง่ายสุด ต้นไม้ตรงนี้ต้องเบียดครับต้องเบียดเพื่อจะเข้าป้าย เข้าป้ายไปแล้วครับ เพื่อจะเก็บป้ายหกเดี๋ยวกล้องยังกลับไปจับคันสีแดงๆต่อ เอาละครับจับมาที่คันสีแดงๆตรงนี้ทีมกันนะตามหลังอยู่นะเป็นรถเออเขาเรียกรถ service รถผู้ช่วยรถติดตาม เอาละไม่ยอมจะเลี้ยวด้วยฮะจะไปฮะจะขึ้นเลยครับจะขอขึ้นเลย ไม่ลงไปม้วนตอนนี้มีถ้าผิดเหลี่ยมนี่พลิกลงมาได้เหมือนกันนะ ได้ครับได้ครับได้ครับ รอดมาครับ รอดครับมาคันแรกที่ขึ้นเหลี่ยมแบบนี้ เริ่มขึ้นง่ายขึ้นนะแล้วก็มาทางด่วนเหมือนกันนะ ผู้ใหญ่นาฏครับการโยธา ในทีมของสสมุย เอ็น พี วี ครับ
หาหมุยเอาไปไปผิดทาง
มา ต่อเนื่องต่อเนื่องครับ
ใช่ใช่พี่ขึ้นมาอย่างนี้
ไปกองอยู่ป้ายสิบหาวิธีแซงกันตัวเองครับ ป้ายสิบสิบเอ็ดนี่หาวิธีแซงกันเอาเอง ยังอยู่ในบ่อป้ายหกนะสำหรับสอสมุยนี่ ป้ายหกนี่มีช่องขึ้นในสองช่อง แล้วแต่จะเลือกช่องไหน เดือดสุดครับ ขับเข้ามาไปไหนม้วนยังไง ฮะ ลงหลุมทางขึ้น ยังไงว่างงเว้ย ไปแล้วครับสอสมุยครับ ถัดยาวไปครับ อ้าวแล้วครับส่งท้ายไปได้ฮะสอสมุย
นี่ไงลงลงมาแล้วนี่ไง เขา ไม่เห็นมาอยู่ข้างบน มาอยู่ข้างบนน่ะต้องมาอยู่ทางนู้นไม่รู้เห็นป่ะต้องมาอยู่ข้างบน มาอยู่ข้างบนทางชูขึ้นไปอ่ะ
เดี๋ยวกำลังจะปรับไปหาช่องสิบนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเราถ่ายนี้ก่อน
แนวที่รถกำลังชูดขึ้นตรงนี้
ตรงทางที่ป๋าบุ๋ยชูด
นี่ช่องนี้แหละครับต้องส่งท้ายอันนี้แหละต้องส่งไปอย่างนู้นแหละ
เนี่ยทางที่ป๋าบุ๋ยขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ยมันไปกองอยู่ข้างบนตรงนั้นน่ะ
อ้าววันนี้ไปกองอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าไม่กองฮะผ่านไปได้เยอะแล้วไปกองอยู่ด้านบนฮะสนุกครับอย่างนี้ อย่างนี้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่างภาพไปจับตรงนั้นนะถ้าได้เนี่ยสนุกแน่ เดี๋ยวขอย้ายกล้องนิดนึงนะดูบรรยากาศตรงจุดในสนามไปก่อน
ว่า
อ๋อดอนอยู่จุดสตาร์ท
ไหลลงมาแล้วครับ
กล้องใครอยู่
เอ็ม วาย เอ็ม เอ็ม วาย เอ็ม ครับ ออกนอก track ครับกองเชียร์ออกนอก track ด้วย ออกนอก track ครับ ถ้าอยากอยู่ใน track ต้องเอาหมวกน็อกใส่ครับออกนอก track ครับเดี๋ยวก็ใจหินฟางมันไง เฮ้ยบอกออกนอก track เว้ย ออกนอก track เว้ย ออกนอก track มึงไม่ใช่นักแข่ง เอ็ม วาย เอ็ม ครับ เอ็ม วาย เอ็ม มีมีสองทีมนะทีม A ทีม B ของน้าแมวได้หรือยังเอ่ยไม่แน่ใจนะฮะกองตัวนั้น เอ็ม วาย เอ็ม ครับไปครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวหาทางก่อน
ไหลลงมาไม่ไม่เล่นไม่เล่นเลยนะฮะปล่อยก่อนปล่อยไหลก่อนไปกลับลำรถก่อน
ได้ โอ้ย
เกมนี้ให้อ่านครับ
นี่จะไปอยู่นะพี่ มาหรือยัง
เอาเอาพี่พี่ไปก่อนเดี๋ยวผมส่งส่งให้
พอพี่
ดันไปสุดครับ เอ็ม วาย เอ็ม เนมึงซ่อมริบบิ้นให้กูด้วยเน กรรมการตรงนั้นบอกให้เขาซ่อมริบบิ้นให้เราด้วย ริบบิ้นขาดมึงทำขาดมึงซ่อมให้กูด้วย ไหลลงมาครับ เอ็ม วาย เอ็ม คันยังไม่มานะครับ รายการที่บอกได้เลยว่าโหดที่สุดของเมืองไทยแล้วตอนนี้ บอกได้เลยว่าโหดสุดๆของเมืองไทย ใครรู้ตัวว่าอ่อนใครรู้ตัวว่าไม่เก๋าพอนี้อย่ามารายการนี้ครับอย่ามาบอกได้เลยว่าอย่ามาวิ่ง
นอนเดินลงอยู่
จอดรอครับ แทนที่มึงจะเอาไปช่วยเพื่อนมึงให้จอดรอโอ้ แล้วกัน
โอ้ เดี๋ยวหาทางลงตายไป
<laughs> ทีมงานบอกมึงจอดรอก่อนแทนที่มึงจะไปช่วยเพื่อนเออ ให้จอดรอ
คนนะดิ
ใครรอสตาร์ทอยู่ก็ไปดูเอาเอง เพราะบอกแล้วว่าจะไม่แจ้งจะไม่อะไรทั้งสิ้น
เดินออกไปแล้ว
ขอบคุณครูฟิกครับขอบคุณครูฟิกด้วย ครูฟิกเพิ่งตื่นเว้ย โอ้โห ตื่นมาครูฟิกนี่ตื่นมาอันดับแรกไปทำอะไรเลยครับแต่งหน้าก่อนครับ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยครับใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่วันนี้จะลงลำบาก
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยตื่นมากูยังไม่ทันกินข้าวล้างหน้ากูแต่งหน้าก่อนเลย <laughs>
<laughs> เออนี่อยู่ออนแล้วเดี๋ยวกลับไปอยู่ที่เดิม
รถสามสิบสองทีม โดน ตัดออกจากการแข่งขันไปหนึ่งแล้วนะครับทำผิดกฎระเบียบในข้อบังคับ ห้าม กลั่นแกล้งคู่ต่อสู้ จับได้คาหนังคาเขาก็ต้องแคนเซิลทิ้งไปครับยกเลิกเบอร์ ตอนนี้เหลือสามสิบเอ็ดทีมเท่านั้น ออกนอก
อยู่ไหนอยู่ที่เดิมเนี่ย
ที่เดิมอยู่นะ
นี่อ่ะบนนี้อ่ะ
เออก็ดีอยู่แล้ว
ข้างบนมันเป็นฐานมีที่ดี
ตรงไหนตรงนี้เหรอตรงนี้
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ขอโทษนะครับ นี่มันเลยอยู่นิดนึง สัญญาณมายังวะ
อ่ะไปครับอีกหนึ่งคัน กระแทกเลยชนเลยเผาขาดนี่มันจะกลัวอะไรชน สู้ดิต้องสู้ดิอย่าหยองเด้ มึงหยองกลับบ้านเลย มึงอย่าหยองเด้เอาชนตูดขึ้นไปเลย ชนเลย แหมหยองแบบนี้กลับบ้านดีกว่า King of Winch นอนครับหยองไม่ได้ครับ อย่าหยองอย่าหยองครับ ดัน ดัน ดันเด้ดันดิอย่าหยองดิ โอ้โหหยองแบบนี้นี่ไม่ใช่ King of Winch นอนแล้วครับ อย่าหยองครับอย่าหยอง หยองเนี่ยหยองกุ๊กกักกุ๊กกักนี่หยองอะหยองอะ แม่ ดันดิครับดันดิครับดันเลย ดัน ดันดิอยากได้ภาพดัน พอยังไง อย่าหยองดิ <laughs> เราชอบยุกอะไอ้ช่างยุนี่ชอบนะ เชื่อผมเถอะดันเลยดันเลย อีกหลายเนิน ไปแล้วครับแหมหยองไปหน่อยฮะ เหลืออีกหลายเนินนะครับ ถ้าหยองแบบนี้เหลืออีกหลายเนิน มาเป็นทีมอื่นที่ดันกันแล้วโครมโครมดันเข้าไป สงสัยดีกียังไม่ถึงนะช่วงเช้าๆแบบนี้ ดีกียังไม่ถึงเลยก็ยังไม่กล้าดัน เอ็ม วาย เอ็ม ฮะมีสองทีมนะทีม A ทีม B แล้วเหลืออีกหลายป้ายครับจะทันหรือเปล่าเวลา เหลืออีกหลายป้ายอยู่นะจะทันหรือเปล่า ยอมทำไมแล้ว ดันสิ อืม ยอมง่ายจังเว้ย อย่าหยองอย่าหยองอย่าหยอง
เขายอมแล้ว
อย่าหยองดิ
เขาบอกอยู่รถพังยอมแล้ว มันล็อก ยอมใช่ไหมเดี๋ยวบอกเขา ยอมยอมยอม โอเคครับแจ้งมาแล้วแขกบอกยอมแล้วครับ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ได้รอบเลยพี่มันยิงยิงวิ่งได้
สีเทพครับกำลังวิ่งอยู่นะ วันนี้สีเทพเล่นเกมครับเมื่อวานนี้แปลกไปนิดนึง
ตอนแรกที่บอกว่าใหม่เพื่อนเขาว่า
ช้าไปหน่อยนึงเลยออกท้ายๆถามว่าออกท้ายๆดีไหมในรอบนี้ดีครับ
คุยแบบว่าสัญญารถแต่เขาบอก
เป็นทางด่วนแล้วครับ
ที่บริษัท
เริ่มเป็นทางด่วนแล้วสำหรับสีเทพ
ที่เอาไปลองก่อน ให้ให้มาลองแล้วก็ ถ้าดีถ้ามันได้ถ้ามันใช้ได้ดีพี่ก็เข้ามาซื้อเขาให้มาลองชุดนึงอะ หมื่นกว่าไม่รู้หมื่นกว่าอะไรหมื่นกว่าบาทมั้งนี่คู่นึงอะ
ยังไงเอ่ย
ล้อเอามาลองให้เอาต้นไม้ครับ ทางเลือกสบาย
ทำไมไม่ขึ้น
ไอ้ตัวเก่ามันประมาณ มันได้ได้ประมาณสี่ห้าร้อยเมตรตัวเก่าตรงนั้นน่ะ
เหรอ
อืม
สีเทพครับคันแรกออกไป
ดูเสามันตูดปูได้
ใช่ใช่เดี๋ยวว่าสัญญา
แกมันลำบากนะ
สัญญามันแหละ ตัวเก่าตัวนู้นมันเป็นสามอันเนี้ยมันสู้ตัวนี้ไม่ได้อะ
กลับลำก่อนกลับลำก่อนนะไม่กล้าม้วนขึ้น สวัสดีป๋าเสิร์ชครับ ทำไมต้องพันคอขนาดนั้นนะ ฮะ เมียเมีย เมียเล่นงานหรือไงป๋าเสิร์ช เดินหน้าเข้าไปแล้วถอยหลังแย่เดินหน้าเข้าไปแล้วถอยหลังแย่ เอาเอาไงก็เอากัน เออ มึงบอกกลับลำซะก็หมดเรื่อง เออ มึงบอกเขาว่ากลับลำก็หมดเรื่อง มาดูครับสีเทพจะเล่นเกมแรกตรงนี้ครับ เกมทางด่วนครับตรงนี้เรียกว่าเกมทางด่วน บิดรถเข้ามาครับบิดรถเข้ามาบอดี้ยาวๆผมชอบจริงๆเลย แล้วก็บอกถอยหลังแย่ถอยหลังเดินหน้าเข้าไปให้สุดแล้วก็ถอยหลังแย่ เออถอยหลังแย่อ๋อเดินหน้าเข้าไปแล้วถอยหลังแย่แบบนี้ แล้วก็นิ่งเลยครับยังงงอยู่ ดันเข้าไปอีกครับถอยหลังแย่ อ๋อแต่งแต่งองค์ทรงเครื่องครับ อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้เป็นทางด่วนไปแล้ว แม่กลัว body มีปัญหาครับจะเอาสวยไว้ก่อนนะเอาหล่อก่อน วิ่งจบๆแล้วก็วิ่งหล่อๆด้วยถอยหลังแย่ถอยหลังแย่พลิกรถซะเลยดีกว่าถอยหลังแย่ <laughs> เดินง่ายๆครับทางด่วนมาแล้วครับ ทางด่วนมาแล้วครับ หาป้ายหกไม่เจอครับ อีกหนึ่งลำยังไม่ขึ้นมานะครับสำหรับสีเทพ น่าจะอยู่ที่ป้ายหนึ่งป้ายสองอะด้านบน ส่วนคันแรกนี่ไปป้ายที่หกแล้วครับ ขึ้นไปแบบง่ายๆครับ ทางด่วน อะไรที่เขาวิ่งง่ายๆเนี่ย ผู้ใหญ่น่าจะวิ่งแบบไม่ง่าย อะไรที่เขาทำได้กูทำไม่ได้ อะไรที่เขาทำไม่ได้แต่กูทำได้คือผู้ใหญ่นา <laughs> ลูกพี่ผมครับผู้ใหญ่นาคนาคการโยน
อ้าวมาแล้วเหรอวะ
มาแล้วครับสีเทพครับ
มาเงียบเลย
นี่โอ้โห คนบอกลายนี่ลำเหมือนลิเกเลย พลิ้วมือเหลือเกิน เอาละครับไปเหลี่ยมเดียวกันครับเขาดันให้ไกลๆเลยแล้วตั้งลำมาใหม่ ช้าไม่ได้นะครับช้าเดี๋ยวคันทีมหลังดันท้ายเข้ามาอีก วางแผนมาดีครับ เออเปิดเข้าไปอีกอย่าพอดิดันเข้าไปอีก อย่าไปหยอง เอาละครับผมว่าพี่หลบหน่อยเดี๋ยวมันเบรกไม่อยู่พี่ <laughs> สีเทพครับ ช่วงนี้แผ่วไปหน่อยฮะสีเทพ ช่วงเช้าแผ่วไปหน่อย ไม่เหมือนช่วงบ่ายๆเย็นๆโอ้โหพลิ้วเหลือเกินสีเทพ ยังครับ เอารถสวยครับ จบแล้วรถต้องสวยสีเทพสไตล์เขา ตำแหน่งไว้ว่าที่หลังแต่จบแล้วรถต้องสวย ว้า ลูดเลยครับ ตรงนี้นี่พังลำ ไหลไปนิดนึงครับ จบแล้วเราต้องสวยกับสีเทพ อ่าไปแบบเที่ยวป่าเนียนๆจริงๆนะในรายการสไตล์เที่ยวป่าจริงๆสีเทพนี่ ไปเก็บป้ายที่หกต่อครับ เออขับเป็นนี้ก็ดีนะประหยัดน้ำมันดีไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะไปปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อ๋อเพิ่งจะเร็วตอนนี้แหละเอาเร็วหน่อยเร็วหน่อย ใช้เวลาไปเยอะแล้วเร็วหน่อย เออเลี้ยวผิดเลี้ยวถูกนี่ไงผลแห่งการกินเยอะไปหน่อยเมื่อวาน สมองยังไม่คืน ผู้นำไปแล้วครับสีเทพครับ อย่าหยองนะกำลังจะปล่อยมานะ กำลังจะปล่อยมาอัดท้ายสีเทพแล้วนะ